กทั่วไทยชาว YouTube ทุกคนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวประเด็นสิหันทางไป ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาโชคดีมีชัยตลอดไปสุขภาพแข็งแรงทุกคนทั้งครอบครัวเด้อพี่น้อง สวัสดี เอ ไอ สวัสดีพี่ยู love love ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องโอ้ยแม่บังขอบคุณหลายๆเด้อแม่บังมาเป็นกำลังแรงใจข่อย <laughs> ข่อยนอนเด้อขอบคุณเด้อแม่บังเอ้ยข่อยสิได้ผ่านบัดนี้ล่ะเนาะข่อยละคิดฮอดเจ้าอยู่ยามใดก็ได้ขอบคุณหลายๆเด้อข่อยยังบ่ทันนอนอยู่ข่อยคาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังอยู่เปิดไว้ทั้งสองช่องเพราะว่าเด้อต้องอัปให้แล้วพี่น้องเอ้ยขอบคุณแม่บังเอ้ยบ่ลืมต้องอัปให้ข่อยจักเที่ยขอบคุณหลายๆเด้อเป็นกำลังแรงใจให้ข่อยดึกดื่นเที่ยงคืนก็ได้เจ้ามาเฝ้า <laughs> ให้ขอบคุณหลายๆเด้อแม่บังเอ้ยห่าลางมื้อข่อยล่ะคิดฮอดเจ้าอยู่ <laughs> บ่มีผู้ใดหลายข่อยคิดฮอดแต่เจ้าล่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆอยู่ทางอเมริกาก็สิบ่ทันได้นอนเนาะเบิ่งทรง <laughs> จักทุ่มจักยามแล้วเนาะทางพู้นเนาะข่อยก็สินอนคือกันล่ะข่อยก็อยากนอนคือหยังนี่ <laughs> หัวเราะอากๆเอาแม่บังเอ้ย <laughs> บ่มีไผแล้วมีแต่ข่อยกับเจ้าล่ะมื้อนี้ข่อยก็อยากนอนอยากนอนเดะแม่บังเอ้ยข่อยก็ว่าสิ อั่น ขึ้นไลฟ์แล้วข่อยก็สิ อั่น นอนซั้นเดะข่อยอยากนอนแรงโอ้ สาม พี เอ็ม สามทุ่มอเมริกาห่างเราจักคนละครึ่งพู้นติยามอั่นเรานอนทางพู้นก็ อั่น สิอีกจักหน่อยก็สินั่นเนาะตื่นยามมื้อเช้าทางพู้นก็สิได้หลับแล้วบัดนี้ก็สิได้หลับได้นอนแล้ว <laughs> ทางพี้ก็สิได้หลับได้นอนแล้วแม่บังเอ้ยข่อยก็อยากนอนพอแรงล่ะสองตีสองแล้วขึ้นไลฟ์ตีสองแล้วแม่บังเอ้ยเป็นกำลังแรงใจให้ข่อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อแม่บังข่อยสิ อั่น นอนเด้อสองทุ่มแล้วข่อยอยากนอนอยากนอนบัดนี้ข่อยอยากนอนเนาะโอ้สองอั่นตีสอง <laughs> ข่อยเว้าผิด <laughs> ตีสองแล้วข่อยอยากนอนอยากนอน <laughs> ข้อยก็สิเปิดไว้จั่งซี้แต่ว่าข้อยก็สินอนน่ะแม่บังเอ้ยข้อยอยากนอนแรงเบิ่งแหน่อั่นช่องใหญ่ข้อยเคยขึ้นมื้อละจักว่าจักเที่ยงานข้อยหลายหลายข้อยเลยขึ้นน้อยแต่ว่าข้อยก็ขึ้นเต็มชั่วโมงอยู่ดอกเพราะว่าข้อยบ่ค่อยได้ขึ้นช่วงหลังนี่ช่องใหญ่ข้อยอั่นแต่ก่อนนี่ข้อยสิขึ้นดู๋ดู๋บัดนี้ข้อยบ่ค่อยได้ขึ้นดู๋ปานใดเพราะว่าอั่นข้อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกแล้วบัดทีนี้เพิ่นก็อั่นเจ้านายใหญ่ข้อยก็มาพักอยู่นี่นำเพิ่นก็เอิ้นใช้ข้อยดู๋นำบัดนี้ข้อยเทิงเป็นพี่เลี้ยงเทิงเป็นอั่นแม่บ้านเทิงเป็นพี่เลี้ยงคนเฒ่าพี่เลี้ยงอั่นผู้เฒ่าอั่นเลี้ยงแม่นายข้อยนั่นเขาบ่สำบายเขาก็เลยไปรักษาตัวเขาเขาเป็นหอบหืดกับข้อยนี่ล่ะเขาเป็นหอบหืดกับข้อยนี่ล่ะบัดนี้เอาไปเอามาข้อยก็เลยเฮ็ดงานหลายกว่าเก่าเลยเพิ่มงานมาให้ข้อยอีกซั้นเดะแต่ว่าเงินบ่เพิ่มเพิ่มแต่งาน <laughs> เงินบ่เพิ่มเพิ่มแต่งาน <laughs> งานงานนั่นเพิ่มงอกขึ้นมาอีกแต่ว่าเงินบ่เพิ่มพี่น้องเอ้ยสิขออนุญาตขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อทางพู้นมีคนมาเบิ่งไปน้อเนาะสองล้านสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you ขอบคุณ.